สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่เอคาสาขาหน้าโรงเรียนปริ้นอาจจะเลยเวลามาสักเกือบชั่วโมงนะครับ เพราะว่าวันนี้ตากล้องของเราติดภารกิจต้องไปโอนรถให้ชาวต่างชาติอ่ะเกริ่นไว้ก่อนเลย ชาวต่างชาติซื้อรถที่เรานะครับผมซื้อได้โอนได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับผมแต่ถ้าผมจะพูดภาษาไทยไปแล้วชาวต่างชาติจะได้ยินได้ไงอ่ะท่านใดมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติอยากซื้อรถก็แนะนำเข้ามาได้นะครับผม วันนี้เราอยู่กับเจ้า Honda Jazz ตัวนี้เป็นถ้าถามว่าเป็น Limited Edition ไปแล้วเพราะว่าทาง Honda จะไม่นำ Jazz มาขายในประเทศแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นโฉมล่าสุดก็คือเป็น Jazz จี เค นั่นเอง ก็เรียกตามรหัสตัวถังนะ ไม่ว่าจะเป็น จี เค จี อี อะไรก็ตามที่เข้ามาขายในบ้านเรา อ่ะเรามาดูกัน Honda Jazz ตัวนี้เป็นรถที่จัดทรงมาแล้วนะครับ สวยงามแบบเรียบๆหรูๆเลยคันนี้มาพร้อมกับไฟหน้า Daytime Running แล้ว ชุดสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลัง แต่งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้แต่งป้ายทะเบียนแบบซิ่งมาเลย กระจังหน้าโครเมียมนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น V ตั้งแต่ตัว V ขึ้นไปจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูผ่านๆมันมืดแล้วแม็กจัดทรงซิ่งมาแล้ว มือจับตัวนี้แต่งโครเมียมมาแล้วนะครับ มี ducktail ตัวอ่าเสาอากาศเป็นครีบฉลามแล้ว อย่างที่บอกครับรถ ห้า ประตูอเนกประสงค์ พร้อมด้วยชุดแต่งตัวนี้เป็นชุดแต่งฟิตทั้งคันนะครับ ก็คือ เป็นสไตล์ของฟิตเขาก็คือมีกันชนอ่าสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังแล้วก็ ducktail มาพร้อมกันหมดเลย สังเกตง่ายๆก็คือว่าชุดแต่งสเกิร์ตจะเป็น two-tone นะครับ อ่าตามสไตล์ของเขาส่วนนี้รถ ห้า ประตูอเนกประสงค์แจ๊สนะครับ พับเบาะได้ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยถ้าอย่าเดี๋ยวผมไปเปิดไฟในรถให้ก่อน อยากจะบอกว่าคือถ้าท่านใดเห็นนะครับ ผมก็ชอบนะ เป็น Honda Jazz ที่แบบ เป็นรถที่เขาเรียกไงอ่ะ มันอเนกประสงค์จริงอ่ะ ถ้าเกิดท่านใดแบบต้องการจะขนของอ่ะ มันคือรถกระบะเล็กๆ ย่อมๆเลย ที่สามารถขนของได้ ถ้าท่านไม่อดอ่าไม่ขนอิฐหินดินทรายอะไรผมว่าดีกว่ารถกระบะด้วยซ้ำท่านใดที่แบบขนกล่องขน ค้าขายออนไลน์อะไรพวกเนี้ย มีประโยชน์กว่านะ หน้าฝนก็ไม่เปียกด้วย ใส่แคมป์ยิ่งสบายเลย เรียบอย่างนี้ ปูผ้าปูฟูกนอนได้สบายเหมือนเตียงเลยครับ เพราะมันราบเรียบไปเลย มีที่นอนแคมป์ซะหน่อยนะ หมอนผ้าห่มตรงนี้กางมุ้งครอบไว้นะ จบข่าวไปนอนไหนก็ได้ ฮะนอนได้สองคนเลยนะ สบายๆกว้างๆนะครับ Honda Jazz ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันภายในอีกนิดหนึ่ง ตัวนี้นะครับมาด้วย Keyless Push Start ก็คือว่าเป็น Smart Entry แล้ว อ่า นี่ Push Start เหยียบเบรกปุ๊บ Start ได้เลย กุญแจเป็น keyless มีสองดอกเลยนะครับ เดิมๆเลย วิทยุตัวนี้ยังเป็นตัวที่เป็นอ่าจอดิจิตอลธรรมดา ไม่ใช่จอสัมผัส ตัวนี้ต่อบลูทูธได้ ฟังเพลงได้ ต่อโทรศัพท์ได้ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะครับ ตัว V ก็จะมี V กับ V plus ก็ V ก็จะย่อมกว่า V plus นิดนึง ปี สิบแปด ไมล์หกหมื่นสี่พัน รถเกือบ หก ปี วิ่งปีละหมื่นนิดๆ ถือว่าวิ่งน้อยใช้น้อยท่านใดอยากได้รถที่เป็น Limited Edition แบบนี้หาไม่ได้อีกแล้ว ไม่มีผลิตอีกแล้ว สามารถเข้ามาดูได้ที่ เอ เค Car สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับ ย้ำนะครับ ราคาของเราตอนนี้ไม่ถึง ห้าแสน ด้วย จาก ห้าแสน ต้น ห้าแสน กลางตอนนี้แจ๊สปี สิบแปด ไม่เพียงแค่ หกหมื่นสี่พัน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว V นะครับ เบาะผ้า เบาะผ้าสปอร์ต พร้อมพวงมาลัย multifunction มีโหมด Econ มี traction control นะครับ คันนี้จอดอยู่ที่ เอ เค Car สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับ ถ้าท่านใดมาจากทางเซ็นทรัลเฟสติวัลก็เข้ามาได้ ไฟแดงที่ สาม ซ้ายมือ ห้าสิบ เมตร ถ้าท่านใดมาจาก สะพานนครพิงค์ก่อนไฟแดงที่ สอง ขวามือ ห้าสิบ เมตร เพจของเรานะครับ เอ เค Car สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นก็คือ รับซื้อขายรถยนต์มือสอง ทั่วภาคเหนือ เอ คาหน้าปิ้น Facebook เอ เค Car หน้าปิ้น YouTube Channel เอ เค Car หน้าปิ้น TikTok เอ เค Car หน้าปิ้น อ่า Instagram เอ เค Car หน้าปิ้น แอปพลิเคชันส่งเสริมการขายทั้งหลายแหล่นะครับ ขายดีชอบรถวันทูคา ซี เอ็ม ทูคา ก็สนใจเข้ามาทักได้ หรือว่าจะ add ไลน์มาที่ at sign cnic underscore used car ท่านใดยังไม่สะดวกใจอยากจะคุยทันทีทันใดเลยโทรเข้ามาได้เลยเบอร์โทรหน้าเว็บไซต์นะครับ อ่ะยังไงวันนี้ผมอยากจะแนะนำตัวนี้เลยสรุปอีกทีนึงกัน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Honda Jazz นะครับผม สองพันสิบแปด ตัวนี้เป็น จี เค หนึ่งจุดห้า วี นะครับ ไม่เพียง หกหมื่นสี่พัน เท่านั้นเอง เฉลี่ยวิ่งปีละหมื่นถูกๆ จัดเต็มฟรีดาวน์ เรามีทุกสถาบันการเงินให้ท่านเลือก ท่านใดสนใจเข้ามาได้ครับ เอค่ะ สาขานั่งเรียนปิน วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ